ต้นสักกะกำลังงามพี่น้องนี่เพิ่นได้น้ำ เพิ่นได้น้ำงามยังคัก เลาะๆฮั้วของเฮานี่ครับนี่เฮาก็ปลูกกระเจียวพี่น้องปลูกกระเจียว นำดินก็ปลูกแตงปลูกแตงปลูกกระเจียว มะอึก็มีพี่น้องฟักทองนี่ฟักทองเฮาก็ปลูกลงไป นี่เห็นบ่พี่น้องนี่แตงไทยโอ้ยงามยังคัก ใหญ่แล้วพี่น้องนี่ พุ่นเห็นบ่ นี่หน่วยหนึ่ง พุ่นอีกหน่วยหนึ่ง นี่เขาก็ปลูกลงไปนะครับ เป็นพืช เลี่ยดินพี่น้องนี่เป็นพืชเลี่ยดิน ปลูกอยู่ใต้ฮ่มสักนี่แหละครับนี่เห็นบ่ สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงจักรพาย่าว พามาย่าวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ มาชมบรรยากาศหลังฝนตกครับพี่น้อง ปลูกต้นไม้แล้วๆนี่ฝนตกนำลงมาบักอย่างคักเลยครับ <laughs> ได้พอดีเลยครับได้จังหวะพอดีเลย นี่เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ ตอนนี้เพิ่นก็ผ่านไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมืดครึมๆอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสระใหญ่ ของเฮานะครับพี่น้อง นี่เฮาก็สิเก็บน้ำทุกเม็ดเลยนะครับ กระเปงลงท่อไว้นะครับเดินท่อไว้นี่ ตอนนี้น้ำก็ยังไหลอยู่ สระหม่องนี้ก็ลึก6 เมตรครับพี่น้อง ระดับน้ำเพิ่นก็ได้แล้วประมาณ4 เมตรนะครับ เหลืออีก2 เมตรก็สิเต็มแล้ว <laughs> สิมีโอกาสเต็มบ่ครับปีนี้ นี่พี่น้อง ปีที่แล้วนี่ล้นเลยนะครับนี่ล้นพุ่นโตนลงพุ่น ปีนี้ก็สิแล้งๆจักหน้อยนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะเบิงว่า มีน้ำมีทาบ่จังไดนะครับ ฝนตกมาต้นไม้ก็สดชื่นพี่น้อง ต้นไม้ได้น้ำ ตอนนี้เพิ่นก็ยังครึมๆอยู่นะครับ พุ่นบรรยากาศครึมๆเมฆฝนก็ กำลังมีอยู่ครับพุ่นบ่แม่นสิมาอีกติเป็นสายมาแล้วพุ่นพี่น้อง นี่ครับแนวเขตฮั้วแนวเขตฮั้ว ต้นสักกะกำลังงามพี่น้องนี่เพิ่นได้น้ำ เพิ่นได้น้ำงามยังคัก เลาะๆฮั้วของเฮานี่ครับนี่เฮาก็ปลูกกระเจียวพี่น้องปลูกกระเจียว นี่ปลูกกระเจียวเห็นบ่ นำดินก็ปลูกแตงปลูกแตงปลูกกระเจียว มะอึก็มีพี่น้องฟักทองนี่ฟักทองเฮาก็ปลูกลงไป นี่ครับ กำลังงาม กำลังดอก แต่ว่าฝนตกสะมาพอดีนี่ เพิ่นสิติดบ่นี่ <laughs> เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพี่น้องนี่ แตง นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ แตงไทย โอ้ย งามยังคัก ใหญ่แล้วพี่น้องนี่ พุ้น เห็นบ่ นี่หน่วยหนึ่ง พุ้นอีกหน่วยหนึ่ง นี่เฮาก็ปลูกลงไปนะครับ เป็นพืชเลี่ยดินพี่น้อง นี่เป็นพืชเลี่ยดิน ปลูกอยู่ใต้ฮ่มสักนี่แหละครับ นี่เห็นบ่ ปลูกอยู่ปลูกกิน นี่ฟักทอง ฟักทองก็กำลังงามพี่น้อง นี่อีก นี่พี่น้อง หมากแตง เห็นบ่ หมากแตง นี่แตงไทย เฮาก็ปลูกถิ่มๆ ไว้จั่งซี้ล่ะครับ นี่ออกหน่วย ออกหน่วยงาม <laughs> พุ้นนะครับ ให้เพิ่นคลุมดินไปนำครับพี่น้อง นี่ฟักทอง ฟักทองก็กำลังงาม กำลังออกดอก ฝนสะแบบนี้นี่เพิ่นสิเป็นจั่งใดวะนี่ นี่พี่น้อง โอ้ บรรยากาศ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งท่งนานะครับ นี่ครับ หม่องนี้ก็โคกหนองนาสวนศิลป์ครับพี่น้อง บ้านหนองลุมพุก ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย มหาสารคามนะครับ ความแห้งแล้งปีนี้นี่ ขนาดฝนตกนี่น้ำในคลองก็มีอยู่ครับหน่อยหนึ่งพุ้น หญ้าก็งาม หญ้าขึ้นเต็มคลองเลย มาเบิ่งนาพี่น้องนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ น้ำเต็มไฮ่นาเลยครับ หว่านข้าวไว้ก็บ่เกิดพี่น้องนี่ จักสิเฮ็ดจั่งใดนี่ ปีนี้สิได้กินอีกบ่ ปีที่แล้วนี่ดำเอา จ่งไว้เฮ็ดนาไร่เดียวครับพี่น้องนี่ หม่องเวิ้งนี่ นี่เฮาก็ขุดคลองรอบนานะครับ ปีที่แล้วน้ำท่วม ปีนี้หว่านเอาก็บ่เกิดพี่น้องนี่ เป็นตาออนซอนหลาย นี่ครับท่งนา นี่ลมอยู่เด้ครับนี่ เดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่ง นี่ โอ้ เป็นตาแล่นเล่นน้ำพี่น้องพุ้น <laughs> ม่วนกบเด้นี่ นี่เป็นตาดำคัก คันหว่านกล้าไว้นี่ ดำนาได้สบายเลยครับพี่น้องนี่ พุ้นน่ะ โอ้ นำนาเฮานี่ก็มีน้ำแล้วพี่น้อง ตกแฮงเติบครับพี่น้อง หลังจากเฮาปลูกต้นไม้แล้วพอดีนะครับ พุ้นพี่น้อง โอ้ คักอีหลี <laughs> นี่บรรยากาศครับ สมัยเป็นเด็กน้อยแล่นเล่นพี่น้องนี่แล่นพาน้ำเล่นม่วนกุบนะครับ <laughs> เห็นบ่ นี่มาเลาะเบิงไฮ่เบิงนา มีน้ำแล้ว แต่ว่าลุงจักรก็หว่านข้าวไว้นี่เพิ่นบ่เกิดเลยครับพี่น้องนี่ คันสิหว่านใหม่ก็ต้องรอน้ำเพิ่นยุบก่อนล่ะครับนี่ ปุ่น โอ้ เต็มนาเลยพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ฝนตกแบบนี้ พี่ย่างมาเบิงทางพี่ นี่พี่น้อง พาน้ำเล่น <laughs> นี่ที่แรกก็ว่าสิเป่งลงคลองแหละครับนี่ แต่ว่าก็เอาไว้ซะก่อน ให้เพิ่นชุ่มน้ำ ให้ในนาเพิ่นชุ่มน้ำ แป๊บเดียวเพิ่นก็แห้งครับนี่ เห็นน้ำแบบนี้นี่ เพราะว่าหม่องนี้เป็นดินทรายนะครับพี่น้อง นี่น้ำคลอง น้ำคลองก็บ่ค่อยมีน้ำปานใด แต่ก็เริ่มมีแน่แล้วครับพุ่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งสระท้ายนาอีกทางพุ่นครับพี่น้อง อีกหน่วยหนึ่งเฮาขุดไว้ทางพุ่น โอ้ พาน้ำเล่นนะครับนี่ โอ้ พุ่นน้ำจุกันล่ะครับพี่น้องนี่ นี่จากคลองหม่องนี้ไปทะลุถึงสระหน่วยพุ่น น้ำจุกันแล้วนะครับ ตกแฮงเติบหลังจากแล้งมาพี่น้อง นี่เดี๋ยวพาไปเลาะเบิงจักหน่อยครับทางพุ่น นี่อันนี้เฮาก็ขุดคลองขึ้นเฮ็ดเป็นถนนพี่น้อง ต้นพะยูง ต้นไม้กำลังงามเลย ประดู่นะครับนี่ สองข้างทาง สองข้างทางเฮาก็ปลูกต้นไม้ไว้ ตอนนี้ก็เริ่มงามแล้วนะครับ เพิ่นได้ฝนได้น้ำ นอกจากต้นไม้งามแล้ว หญ้าก็งามตามครับนี่ โอ้ย ฮกอย่างคัก <laughs> มากับน้ำกับฝน นี่ครับ หญ้าก็ขึ้นฮก บ่ทันได้ตัดได้สาง พี่มาเบิ่งสระน้ำก่อนพี่น้อง เป็นจั่งใด โอ้ ระดับน้ำขึ้นแล้วครับพี่น้อง พุ่นตะพักที่สองก็ 2 เมตรก็จุคลองแล้วครับพี่ นี่จักหน่อยปลาเพิ่นก็แล่นหากินในคลองนะครับ นี่ ได้น้ำแบบนี้ก็คืออยู่ครับพี่น้อง ปีนี้น่าสิมอมแล้งอยู่ครับ ปีหน้านี่ <laughs> นี่ อันนี้แผงโซลาร์เซลล์เฮากะจั่งแม่นเหลือใจหลายพี่น้องนี่ คนมาตัด คนมาลักตัดสายไฟไป เฮาก็เลยต้องถอดปั๊ม ถอดกล่องคอนโทรลไว้นะครับ ขี้ขโมยก็หลายพี่น้อง เฮ็ดการเกษตรนี่ก็เสี่ยงครับ หลายอย่าง ต้องเจอครับ ความแห้งแล้ง เจอน้ำท่วม มาเจอพวกขี้ขโมยอีกนะครับ นี่พี่น้อง เหลือแต่แผงนะครับ ตั้งไว้แบบนี้ล่ะ แต่ว่าเฮาก็ถอดปั๊มไว้ กับกล่องคอนโทรล มันมาลักตัดเอาสายไฟพี่น้อง เป็นตาหน่ายอีหลี <laughs> โอ้ย คนนี่ นี่ครับบรรยากาศหลังฝนตก สดชื่นครับ เจอแบบนี้ก็สดชื่น นี่สระท้ายนา ทางพี้ก็เป็นคลองไส้ไก่ นี่ครับ สองข้าง เฮาก็ขุดให้ทะลุถึงกันครับพี่น้อง แล้วก็มาลงสระนี่ นี่ระดับน้ำเพิ่มมาส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นี่ต้นไม้ต้นกล้วยก็กำลังงามนะครับ พุ้น นี่ท่งนานะครับ พี่น้องเฮาเพิ่นหว่านข้าวไว้ กำลังเขียวงามเลย คันของเฮาเกิดนี่ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง บัดนี้ของลุงจักรนี่มันเป็นหยังวะนี่ <laughs> มันบ่ขึ้น ดินก็ซุ่มดีอยู่ อาจสิเป็นนำพันธุ์ข้าวนะครับ เดี๋ยวต้องหาวิธีแก้ใหม่นะครับ นี่บรรยากาศโคกหนองนาสวนศิลป์ พาพี่น้องมาเลาะชมต้นไม้ มื้อนี้ก็ไปปลูกไว้อยู่สวนป่าลุงจักร ก็ประมาณ 300 กว่าต้นนะครับพี่น้อง ฝนก็ตกมาใส่พอดี ได้จังหวะพอดีครับพี่น้อง ปลูกเสริมเติมไปทุกปีละ เท่าที่เฮามีเวลา เพราะว่าลุงจักรเป็นเกษตรวันหยุดนะครับพี่น้อง ขับรถไปกลับจากฉะเชิงเทรามาพยัคฆภูมิพิสัยนี่ก็ 360 กิโล ไปกลับก็ 720 โลครับพี่น้อง นี่ มาปลูกต้นไม้ มาตัดหญ้าแล้วก็กลับ ประมาณนี้แหละครับ เที่ยวไปเที่ยวมาซะก่อน เพราะว่าเฮาก็ยังมีภาระอยู่หลายพี่น้อง เฮ็ดการเกษตรก็ คันผู้ใดมีงานประจำอยู่ก็อย่าฟ้าวออกมาเด้อครับ อย่าฟ้าวลาออก ให้มั่นใจ ให้เฮ็ดจนมั่นใจ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเฮาซุมื้อนี่ก็ต้องใช้เงินนะครับพี่น้อง นี่คันมีทุนรอนมีเงินก็จั่งออกมาเฮ็ดให้ดีๆ นะครับ จั่งของลุงจักรนี่ก็ตามสภาพล่ะครับพี่น้องนี่ <laughs> ต้นไม้ก็ปลูกไว้ ท่อน้ำต่อไว้นี่ เขาก็มาลักเอาสายไฟไปกินเบิดพี่น้อง ก็เลยพอดีล่ะ ช่วงหน้าฝนก็บ่เป็นหยังดอก ให้ฝนเพิ่นหดต้นไม้ให้นะครับ นี่ต้นไม้สองข้างทางกำลังงามเลย เอากะโอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ